สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ สรุปตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา สโมสรในพรีเมียร์ลีกใช้เงินซื้อผู้เล่นรวมกันนะครับ 1,000 กว่าล้านปอนด์และขายนักเตะได้เงินกลับมาเพียง 445 ล้านปอนด์เท่ากับว่าใช้เงินสุทธิไป 575 ล้านปอนด์เมื่อเอาไปเทียบกับปีที่แล้ว สโมสรในพรีเมียร์ลีกใช้เงินซื้อผู้เล่นน้อยลงราว 285 ล้านปอนด์ โดยในตลาดซัมเมอร์ครั้งนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ใช้เงินซื้อแค่1ดีลแพงที่สุด หลังจากคว้าตัวแจ็คกรีลิชจากแอสตันวิลล่าในราคา 100 ล้านปอนด์ ตามมาด้วยเชลซี ทุ่มเงิน 97.5 ล้านปอนด์ คว้าตัวโรเมลู ลูกากู หัวหอกจากอินเตอร์มิลาน กลับมาร่วมทีมเป็นครั้งที่ 2 รองลงมาเป็นดีลของเจดอนซานโชที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในราคา 73 ล้านปอนด์ และอาร์เซนอลทุ่มคว้าเบนไวท์กองหลังดาวรุ่งจากไบรตันในราคา 50 ล้านปอนด์ ส่วนอันดับ 5 ตกเป็นของผีแดง จ่าย 41 ล้านปอนด์ คว้าตัวราฟาเอลวาราน มาจากเรอัลมาดริด มาดูในส่วนของการขายออกไปบ้างนะครับ แอสตันวิลล่าคือทีมที่ได้เงินจากการขายมากที่สุดนะครับ 100 ล้านปอนด์ จากดีลของกรีลิช ขณะที่เชลซีนะครับตามมาติดๆที่ 94.4 ล้านปอนด์ หลังจากปล่อยผู้เล่นส่วนเกินนะครับออกไปเพียบในซัมเมอร์นี้ ตามด้วยทีมอย่างไบรตัน 50 ล้านปอนด์ เซาท์แฮมป์ตัน 40 ล้านปอนด์ นอริช 38 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 30 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 27.3 ล้านปอนด์ อาร์เซนอล 25 ล้านปอนด์ และลิเวอร์พูล 24.5 ล้านปอนด์ ต่อไปนะครับถ้านำขาเข้าและขาออกมาบวกลบกันนะครับ ปรากฏว่าทีมที่ขาดทุนมากที่สุดคืออาร์เซนอลเมื่อทุ่มคว้านักเตะนะครับมาเสริมทัพมากถึง 156.8 ล้านปอนด์ จากการเซ็นสัญญากับเบนไวท์ 50 ล้านปอนด์ มาร์ตินโอเดการ์ด 34 ล้านปอนด์ อารอนแลมเดล 30 ล้านปอนด์ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ 19.8 ล้านปอนด์ อัลเบิร์ต แซมบี โลกองกา 15 ล้านปอนด์ และนูโน ตาวาเลส 8 ล้านปอนด์ ในทางกลับกันนะครับ พวกเขาได้เงินจากการขายนักเตะกลับมาแค่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น จากการขายโจวิลล็อกให้กับนิวคาสเซิลนะครับทำให้ปืนใหญ่ต้องควักเงินออกจากคลังนะครับมากถึง 131.8 ล้านปอนด์ ในขณะที่เชลซีนะครับใช้เงินช็อปนักเตะมากถึง 97.5 ล้านปอนด์ แต่พวกเขาขายนักเตะได้เงินรวม 94.4 ล้านปอนด์ ทำให้ควักเงินจ่ายไปเพียง 3.1 ล้านปอนด์เท่านั้น ส่วนลิเวอร์พูลที่ซัมเมอร์นี้นะครับได้แค่อิบราฮิมาโคนาเต้มาเสริมทัพ โดยจ่ายเงินไปทั้งหมด 11.5 ล้านปอนด์ สุดท้ายนะครับ เรามาสรุปอันดับทีมที่มีผลต่าง หลังหักลบรายจ่ายกับรายรับเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ อันดับ 1 อาร์เซนอลติดลบ 131.8 ล้านปอนด์ อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดลบ 103.7 ล้านปอนด์ อันดับ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ติดลบ 72.7 ล้านปอนด์ อันดับ 4 เวสต์แฮมติดลบ 63.3 ล้านปอนด์ อันดับ 5 เลสเตอร์ซิตี้ติดลบ 55 ล้านปอนด์ อันดับ 6 สเปอร์ติดลบ 54.6 ล้านปอนด์ อันดับ 7 ลีดยูไนเต็ดติดลบ 43 ล้านปอนด์ อันดับ 8 เบรนท์ฟอร์ดติดลบ 31.1 ล้านปอนด์ อันดับ 9 พาเลซติดลบ 28.5 ล้านปอนด์ อันดับ 10 นิวคาสเซิลติดลบ 25 ล้านปอนด์ อันดับ 11 เบอร์ลี่ติดลบ 17.5 ล้านปอนด์ อันดับ 12 วูฟแฮมตันติดลบ 12.4 ล้านปอนด์ อันดับ 13 ลิเวอร์พูลติดลบ 11.5 ล้านปอนด์ อันดับ 14 เชลซีติดลบ 3.1 ล้านปอนด์ อันดับ 15 เอเวอร์ตันติดลบ 1.6 ล้านปอนด์ อันดับ 16 วัตฟอร์ดติดบวกนะครับ 5.5 ล้านปอนด์ อันดับ 17 นอริชบวก 6.1 ล้านปอนด์ อันดับ 18 แอสตันวิลล่าบวก 7 ล้านปอนด์ อันดับ 19 ไบรตันบวก 17.9 ล้านปอนด์ และอันดับ 20 เซาท์แฮมป์ตันบวก 25 ล้านปอนด์ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องหลังเกมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ